ดาวเต้นชูดาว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 เต้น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 เฮ้ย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 
ช้างพลายดาวมงคล แล้วก็ช่องช้างพังปีใหม่ด้วยครับมาเล่น
ครับผม โอ้บ่าวเนื้อหอมครับ นะครับ มากันเยอะนะครับวันนี้ครับผมส่วนแม่แป้งของเราก็มี แฟนหนุ่มครับทองคำครับมาหา มีควานคนใหม่ครับมีควานลูกสาวสวยด้วยครับวันนี้สาวสวยของตาพด มาขี่ช้าง มาเดินออกกำลังกายครับ ดาวดาวเอ้ยอยากได้พ่อใหม่ไหมลูก ดาวอยากได้พ่อใหม่แล้วดาว ไอ้ปีใหม่จุ๊บเลย วันนี้หมุนอีปุ้ยเลยวันนี้นี่ เนื้อหอมมากครับบ้านหนูดาว ดาวงงแล้วดาวงงแล้ว ดาวไม่รู้ว่าจะไป เอา เอา โอ้โหโอ้โห แป้งแป้งทำไมลูก โอ้โห แม่แป้งชอบแฟนใหม่ละมั้ง คงจะเป็นสัตว์ละมั้ง คงจะเป็นสัตว์ละครับ เป็นสัตว์คือว่า ร้องหาแฟน อยากได้แฟนใหม่ละมั้งแม่แป้งดีใจแล้ว ดาวเป็นไงลูกตื่นเต้นไหมลูกมีเพื่อนมาหาเยอะๆโอ้โห เรือสวนอุ้มบุญครับสวนอุ้มบุญนอนเล่นโอ้เขามีกองของเล่นของหนูดาวดูครับนี่ อุ้มบุญก็ชอบมากเลย อุ้มบุญเอาไปบ้านด้วยลูก เดี๋ยวอีหลาเอาไปบ้านน้ำลูก เอ้ยอุ้มบุญชอบมากเลยครับ นอนกันใหญ่แล้วครับนอนกันใหญ่แล้ว นอนกันใหญ่แล้ว ดูพายทองคำครับอู้รูปลักษณะสวยมากครับ ฮะ
พังแนนกับพังแนทข้างหลังเหรอ
ไหนโอ้ข้างบน โอ้เขาขี่ช้างมาทำไมนี่เขาขี่ช้างมาทำไม
ขี่มาเล่นนะครับผม
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า โอ้โหใครเห็นหนุ่มแถวนี้มั้ง แซวกันเล่นนะครับแซวกันเล่น เนี่ยดาวลูก ดาวอยากเล่นกับเพื่อนนะลูก
มีลูกเจริญด้วยลืมไป
ครับผม
เจริญอายุ14
ครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
จองนะเสกจอง
เอ้ยปีใหม่
โต10จองนะครับร้อยหมดแล้ว
ไอ้ดาวเนี่ยเห็นเพื่อนมาเยอะครับตื่นเต้นครับหนูดาว หนูดาวครับตื่นเต้นไหมลูก
ไปบุญเรียนอยู่บ้านเลย
แต่ ในยามมีอย่างนี้ไม่กินแน่แป้งกินแน่
เอากินนะครับ
ดาวดาวดาว ดาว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 เต้นชูดาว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 เต้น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 เฮ้ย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 เออ ว้าย ไปดูน้องอุ้มบุญนี่ชอบมากเลยครับดูครับเต็มที่เลยครับสาวอุ้มบุญเฮ้ย อุ้มบุญ โอ้พ่อเสียบถูกอุ้มบุญเตะ หนูดาวเดี๋ยวได้คืนแล้วลูก ให้สาวเล่นก่อนลูกให้สาวเล่นก่อนให้น้องอุ้มบุญเล่นก่อนลูก เฮ้ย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 อุ้มบุญอุ้มบุญโชว์นะ อุ้มบุญโชว์ ทำได้ไงอุ้มบุญ หาแม่แป้งมาได้หาแม่แป้งมาได้ลูกหาแม่แป้งมาได้ มาเล่นกับผู้เบานี่ลูก นี่มาเล่นกองดินนี่มาเล่นกองดินนี่ลูกเออ
เจ้าดาวดีกว่าครับ
โอ้มีหอดโบแดงพร้อมเดินสาวบุญแม่นธรรมดาตัวนี้ เยี่ยเนี่ยนอนแต่ว่า
สาวเล่นดินนี่ขนาด
มึงแก้มให้ยิกแน่ยิกไปฝากลูกไส้แน่นี่แก้มนี่
เอาบุญบุญบุญ
ก็ยืนชิวๆครับ ห่วง ทองคำพายทองคำ เอามาเล่นบ้านครับเอาเดินออกกำลังกาย เอากิโลลุงกิโลกิโล เอารถ ลักษณะสวยงามมากครับสง่ามากครับเชื่องด้วยครับช้างเชือกนี้ นิสัยช้างเชือกนี้สุดยอดเลยครับหาที่ไหนไม่ได้ ขนาดลูกสาวแกยังบังคับได้ขี่ได้ครับ ชิวๆเลย มันเพิ่นให้ลูกจักตัวนี่ตาพดเพิ่นให้ลูกจักตัวนี่
ไป8 ตัวแล้วครับ
โอ้คักจ้ะวะ พ่อพันธุ์ชั้นดีแล้วครับชั้นเยี่ยมเลยครับผม
ชั้นเยี่ยมแต่ทุกวันนี้ไม่เอาแล้ว
<laughs> ยังคึกครับผม
ครับยัง
แกเลี้ยงช้างอุดมสมบูรณ์มากครับดูเนื้อหนังสุดยอด
ลูกสาวกลับมาไหนครับลูกสาว
แน่ มีการถามลูกสาวก็อีกเอ้า มีประเด็นตรงนี้ครับ
กลับวันไหนครับ
<laughs>
โควิดยังไม่หายเลยครับโควิดอ่ะ เอางานเขาเริ่มแล้วเหรอครับ
คุณจะรับเลี้ยงเขาไหมเขาว่า
เอา
โอ้ เดี๋ยวคิดหนักก่อนแล้ว
เอา เดี๋ยวมีประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับมีประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ เขิน ดูหน้าครับดูหน้าสีหน้าครับโอ้โห หน้าแดงแล้วไอ้ แซวกันเล่นนะครับแซวกันเล่นคุยกันหยอกกันเล่นกันครับธรรมดาชาวช้าง แม่แป้งชอบทองคำไหมลูก หรือชอบโอ้ ชอบพายทองคำแล้ว ดาวขอกินแล้วดาวขอกินแล้วลูก ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแฟนคลับ FC ที่ส่งกำลังใจเดินเคียงข้างกับครอบครัวดาวเคียงเดือนมาด้วยดีตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแต่ว่าผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ ผมไม่ได้กดหัวใจให้แล้วก็ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ต้องขออภัย ในแฟนคลับด้วยนะครับ เพราะว่าบางวันผมก็ต้องไปตัดหญ้าแล้วก็ทำบ้านต้องขออภัยด้วย คำพูดคำจาคำไหนที่ผมพูดไม่เหมาะสมต้องขออภัยณโอกาสนี้นะครับผม
ชอบก้อนดินนี้มากเลย
นี่ใช่ครับผม
หอบกลับบ้านเลยได้ไหม
อันนี้ผมใช้เวลาทั้งวันเลยนะ
ผมเห็นคลิปคุณอยู่
เอาไปยกใส่รถเข็นน่ะกว่าจะให้ลูกชายได้เล่นน่ะ อันนี้เพื่อแฟนคลับ เพื่อท่านผู้ชมนะครับต้องยกมาให้หนูดาวเล่นให้ดู
แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ผ่านหลัก ต้องผ่านบัวบานผ่านดาว ผ่านลืบแล้วก็ผ่านหลายๆตัว
แกล้งพ่อวุฒิแกล้งพ่อวุฒิเลยดาวดาวอย่าแกล้งพ่อวุฒิลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่พี่เสือเลยลูก ต่อยมวยไม่อิ่มเลยลูก ดูตูดดูตูดครับตูดน้องอุบุญครับโอ้โหตูดตีตูดเอ้ย มีการแจ้งหางอีก โอ้โห น่ารักมากครับอุบุญ สาวปีใหม่ก็มา ไปกลับบ้านไปลูกไปกลับบ้าน ไปกลับบ้านลูกไปแยกย้ายกันกลับบ้าน เนี่ยเฮ้ยเนี่ยสองคนนี้เอาอีกกันอีกแล้วเผลอไปเป็นไปไม่ได้เลยเผลอแป๊บเดียวไอ้ดาว ดาวชกให้พ่อดูหน่อยลูก ไหน ไหนนวมอยู่ไหน ไหนนวมอยู่ไหน เอา เดี๋ยว เอ้ยล้วงขาหลังด้วยนะลอยหลังด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
สอนลูกชายคุณเตะกระสอบทรายแล้ว
ได้เหรอโอ้
เขาเตะขาหลัง
ครับครับครับ ครับอุ้มบุญก็กลับบ้านแล้วโอ้ปีใหม่ทำได้แล้วทำเก่งแล้วปีใหม่ดูน่ารักด้วยครับทำได้ครับเอาทำให้พ่อดูหน่อยลูก รางวัล เอ้ย เอาทำให้พ่อดูหน่อยเอาปีใหม่เอาลูก เอาโบเอาทำยังไงลูกเอา ไอ้ดาวเต้นแล้วดูหน่อย เด้อมีหางเครื่องด้วย ไหนครับทำให้ผมดูหน่อยครับมันแบบไหนครับ ครับดูครับ ทำยังไง ไหน
ดูเท้าลูกชายกูเนี่ย
ไหน
เตะขาหลัง
เตะมาไหน ไหนหู เอ้ยน่ะโอ้ย ดู คือย่าแน่นอนเลยลูกชายนี่ สงสัยคุณสอนมาดีมั้งน้องเสือน่ะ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  เอ้ยเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ดู เอาใหม่ครับจับตาดีๆดูดีๆครับ เอ้ย ดาวเอาพอแล้วมั้งเอาฝากช่องให้ผมหน่อยครับผม
ฝากกด subscribe ครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช้างพลายดาวมงคล แล้วก็ช่องช้างพังปีใหม่ด้วยครับมาเล่นกัน
ครับผม
โอ้โอ้
อย่าลืมไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ